สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะสวัสดียามเช้า เช้าวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการวางแผนการเทรดทองคำนะคะสำหรับกราฟทองในเช้าวันนี้ค่ะ จบเป็นแท่งแดงนะคะต้องบอกว่าถือว่ากราฟทองวันนี้มีแรง sell นะเทรดเดอร์ เดี๋ยวเราไปย้อนดู week นิดนึงค่ะ ใน time frame week นั้นจะเห็นได้ว่ากราฟทองนั้นมันเจอ area แนวต้านในส่วนของ time frame week นะคะ เดี๋ยวต้องดูว่าวันนี้จะถ้าจะ sell คือต้อง sell จุดไหนยังไง เพราะว่าเทรนยังคือขึ้นอยู่นะ ย้ำเทรนคือขึ้นตรงนี้เป็นลักษณะของกราฟทองที่ไปเจอต้านอาจจะย่อมา อาจจะเป็นแค่การย่อมาแล้วก็เพื่อดันราคากลับนะ ดังนั้นกรณีที่จะ sell ต้องตรงรูปแบบการ sell และตรง pattern การ sell ตรงจุดเข้า sell นะคะ เพราะว่ากราฟวันนี้ก็คืออาจจะต้องนะคะเลือกที่เพราะว่ากรณีถ้าเราเล่นหน้า sell อ่ะเขาเรียกว่าสวนเทรน กรณีใครที่แบบคิดอะเล่นหน้า sell ก็คือสวนเทรนนะ เพราะว่าเทรนคือขึ้นในส่วนของ time frame week นั้นยังถือว่ายังมีแรงอยู่ แต่ว่าแน่นอนเขาเจอแนวต้านอาจจะมีการย่อลงมานะคะ ไปดูที่ time frame day อ่า time frame day จะเห็นได้ว่าวันนี้แท่ง day นั้นจบแดง ตั้งแต่ขึ้นมาก็ยังไม่แดงสักทีนะคะ ก็มีแต่เขียวและเขียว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 ขึ้นเลย นั่นก็คือมีปัจจัยของข่าวสงครามด้วยทำให้กราฟทองราคาขึ้นนะ ไปดูในส่วนของ time frame เอช สี่ ค่ะ time frame เอช สี่ ก็แตะเทรนนะ แตะเทรนก็นะถือว่าย่อมาที่ area แนวรับใน time frame เอช หนึ่ง แล้วดูทรงว่าถ้าไม่ได้ต่ำกว่าราคา หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ก็มีโอกาสราคาขึ้นต่อ แต่กรณี sell ต้อง sell บนนะ ไปดูที่ time frame เอช หนึ่ง ค่ะ time frame เอช หนึ่ง จะเห็นได้ว่าฐานก็ยังยกอยู่นะคะ แสดงว่าอ่าแสดงว่าอาจจะต้องย้อนขึ้นไปบน อ่า ย้อนขึ้นไปบน แต่ทั้งหมดคือนะคะจะต้องเลือกแผนเทรดชัดเจนนะ เลือกแผนเทรดให้ชัดเจน เช่น วันนี้จะรอ sell ก็ควรรอ sell นะ ซึ่งตรงโซน sell จะมี สอง โซนนี้ แล้วก็โซนนี้นะคะ ดังนั้น pattern กราฟต้องตรง เพราะว่าถ้าไม่ตรงปุ๊บนะคะ อาจจะมีการโยกถึง high ต้าน สอง หรือว่าอยู่ๆแล้วดันราคากลับมาตรงแถวนี้ แล้วก็ลงมาแนวรับล่างแบบนี้ ดังนั้นนะคะ วันนี้ตรงนี้โค้ชแพมให้เป็นโซนที่เป็นนะคะ ในส่วนของถ้าหลุดแนวรับล่างเนี่ย ก็จะต้องมารอ buy ข้างล่างโซนข้างล่าง แต่ถ้าไม่หลุดมาปุ๊บเขาจะดันราคาขึ้นด้านบนนะ ดังนั้นวันนี้กรณี buy ควร buy ที่โซนแนวรับนี้จะสวยกว่านะคะ เพราะว่าสมมติว่ากราฟทองหมดแรงปุ๊บอาจจะมีแรง sell พอมีแรง sell ปุ๊บอาจจะโยกมาที่นี่ โยกมาที่นี่แล้วก็ค่อยดันราคากลับแบบนี้ พอดันราคากลับก็จะพยายามไต่ราคากลับแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของยังเป็นเทรนขึ้นอยู่ แต่เป็นการย่อมา เพราะว่าไปเจอต้านในส่วนของ time frame week อาจจะมีการย่อมา หรือทั้งหมดก็ต้องให้ indicator หรือว่านะแท่งเทียนนั้นบอกนะคะแท่งเทียนบอกดังนั้นวันนี้เหมือนเดิมวันนี้นะ วี ไอ พี ไม่ต้องรีบเพราะว่า pattern ของกราฟทองคือ day มีแรง sell แต่สวนเทรนนะ ย้ำ day กับเทรนสวนกันวันนี้ไม่สอดคล้องกันนะ ไม่เหมือน day ขึ้นนะคะ day ขึ้นเทรนขึ้นอันนี้มันง่าย แต่วันนี้ day sell day sell แต่เทรนคือขึ้นนะคะ แน่นอนในส่วนของฝั่ง buy ก็ต้องมารอ buy ในส่วนของแนวรับนะ จะมีโอกาสชนะมาก ตรงนี้ส่วน buy อยู่ตรงนี้ ในส่วนของฝั่ง buy ทางนี้นะคะ อ่า ถ้าใครจะรอเล่นเทรนก็คือต้องรอเล่นฝั่งนี้ ส่วนใครจะเล่น sell ก็ต้องไปรอ sell ที่แนวต้าน ถ้าไม่ตรงจุดเข้าแนะนำว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งเข้า เพราะเดี๋ยวมันมีมันมีความเสี่ยงนะคะ มันมีความเสี่ยงเพราะว่าเอ่อ trend กับ day สวนทางกันนะคะ โอเคนี่คือนี่คือแผนการเทรดทองคำนะคะ ในเช้าวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะคะโค้ชแพมจะส่งคลิปนี้เข้าไป ขอบคุณทุกท่านนะ สำหรับใครนะคะที่สนใจในเรื่องของการเทรดทองคำก็นะตอนนี้ก็นะคะมีสมาชิกแฟนเพจนะคะที่เพจแม่บ้านเทรด Forex นะคะก็เพิ่มเป็นจำนวนมากนะคุณแพมก็ยินดีต้อนรับนะคะแล้วก็นะคะอ่าเนี่ยอ่าแล้วก็ยินดีที่จะแบ่งปันความรู้ในเรื่องของการอ่านกราฟอ่านแท่งเทียนและวิธีการทำกำไรในการเทรดทองคำนะคะยังไงสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะคะโค้ชแพมจะบอกท่านว่าการเทรดทองคำนั้นเป็นไปได้ทำกำไรได้สำคัญนะเทรดเดอร์ทุกคนจะต้องเรียนรู้ด้วยประสบการณ์ของตัวเองและก็เข้าใจด้วยตัวเองโค้ชแพมแนะนำว่าการที่จะเข้าวงการเทรดนะคะศึกษาหาความรู้ไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือคอร์สเรียนต่างๆหรือว่าจะสามารถดูคลิปวิดีโอฟรีๆได้ที่ช่องนะคะ YouTube แม่บ้านเทรด Forex ซึ่งมีคลิปวิดีโอมากกว่าสองเกือบ สามพัน คลิปที่โค้ชแพมนะคะใส่ความรู้ไว้ ห้าหก ปีแล้วนะคะทุกคนทุกคนสามารถสะสมความรู้จากเล็กๆน้อยๆแล้วก็สะสมให้ตัวเองมีความรู้แล้วก็เติบโตในวงการเทรดได้ส่วนใครนะคะที่แบบว่าต้องการเรียนรู้ระบบเทรดเลยนะคะโค้ชแพมก็มีระบบการเทรดแล้วก็วิธีการเทรดรวมทั้งได้รับคำแนะนำการเทรดหนึ่งปีทุกคลาสเรียน ไม่ว่าจะเป็นคอร์ส Super Private นะคะคอร์ส Super Private Camp ที่จะจัดวันที่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะคะที่เขาค้อเดือนเดือนพฤศจิกาก็คือจัดอาทิตย์หน้าว่างั้นจัดอาทิตย์หน้าพุธพฤหัสนะคะศุกร์อาทิตย์หน้านั่นเองสำหรับใครที่สนใจลงทะเบียนก็นะสอบถามรายละเอียดได้ที่ ไอ ดี ไลน์ nasikan เก้าเก้าเก้า ซึ่งแคมป์นี้นะคะรับสิบท่านเท่านั้นย้ำแคมป์นี้รับสิบท่านเท่านั้นนะคะเปิดให้สำหรับเทรดเดอร์หรือนักลงทุนนะคะที่ต้องการเข้าวงการเทรดนะคะแล้วก็ต้องการเรียนเจอตัวกับโค้ชแพมแบบกรุ๊ปเล็กนะคะไม่ต้องการไปกรุ๊ปใหญ่ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ คนไม่สะดวกไปแนะนำมาคลาสนี้นะคะซึ่งปีนี้โค้ชแพมจัดเพื่อคุณเลยเพราะว่าปีหน้าถามว่าจัดอีกไหมยังไม่รู้เพราะว่าปีหน้าโค้ชแพมก็ค่อนข้างนะคะมีกิจกรรมทั้งการสอนแล้วก็กิจกรรมนะคะอ่านะคะเดินทางไปต่างประเทศก็ค่อนข้างหลายทริปเลยทีเดียวนะคะทางไงท่านก็นะคะถ้าพอมีเวลาก็มาเอาความรู้ก่อนที่จะเข้าตลาดนะคะดังนั้นคนที่เข้าตลาดนี้ค่ะนะคะโค้ชแพมแนะนำว่าท่านจะได้กำไรก็ต่อเมื่อท่านมีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องของการเทรดทุกคนสามารถทำได้ทุกคนเรียนรู้ได้แต่ว่าต้องบอกว่าตลาดนี้มีความผันผวนไหมมีเราก็ลดความผันผวนด้วยความรู้นะคะที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในตลาดนี้และก็รอจังหวะเข้าทำกำไรไม่ชัวร์ไม่ชัดไม่เทรดนะ วี ไอ พี นะคะหลังจากที่เข้ามาเรียนกับโค้ชแพมแล้วนะคะนิสัยหนึ่งที่เราต้องทำก็คือ นิสัยของการรอคอยจุดเข้านะไม่ตรงไม่เทรดไม่ชัวร์ไม่ชัดไม่เอาลองทำแบบนี้ตลอดไปนะคะแล้วคุณจะรู้ว่าผลลัพธ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้างโค้ชแพมเชื่อว่าคุณทุกคนรู้แล้วว่าตอนนี้คุณทุกคนสามารถทำกำไรได้ทุกๆวัน มากน้อยอยู่ที่การตัดสินใจ แต่คุณจะเห็นได้ว่าคุณก็เติบโตขึ้นมีความรู้มากขึ้นเก่งขึ้นเชี่ยวชาญมากขึ้น สิ่งนี้แหละค่ะจะทำให้เทรดเดอร์ประสบความสำเร็จแบบยั่งยืน ดังนั้นการที่จะเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จแบบยั่งยืน คุณต้องเรียนรู้ศึกษาฝึกฝนในทุกๆวันทำให้ตัวเองเชี่ยวชาญเหมือนตื่นขึ้นมาอาบน้ำแปรงฟันรู้เลยค่ะว่าวันนี้ต้องทำอะไร เหมือนกันค่ะการอ่านกราฟทองการเทรดทองคำคุณก็จะรู้เลยค่ะวันนี้จะเทรดหน้า buy เทรดหน้า sell จุดไหนแนวรับจุดไหนแนวต้านไม่ตรงไม่เทรดไม่ชัวร์ไม่ชัดไม่พอใจที่จะวางออเดอร์เราก็ไม่วาง แต่ถ้าชัวร์ชัดเมื่อไหร่เราก็เข้าไปทำกำไร เพราะเราคือนักลงทุนเข้ามาทำกำไรในการเทรดทองคำนะคะ ดังนั้นทุกการลงทุนค่ะนะโค้ชแพมแนะนำว่าลงทุนในตัวเองก่อนหาความรู้ให้กับตัวเอง แล้วความรู้จะติดตัวคุณ แล้วคุณก็สามารถเอาความรู้นี้ไปสร้างเงินในการอ่านกราฟอ่านแท่งเทียนนะคะโอเคนะคะสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของการเทรดทองคำไม่ว่าจะเป็นคอร์สพื้นฐานก็มีนะพื้นฐานเรียนออนไลน์เรียนเจอตัวแล้วทองห้านาทีเรียนออนไลน์เรียนเจอตัวแล้วก็มีหนังสือเรียนด้วยนะคะ ซึ่งเป็นการอ่านกราฟอ่านแท่งเทียนนะการศึกษาเรื่องแนวรับแนวต้านการหาจุดเข้า buy เข้า sell รวมทั้งการเก็บกำไรจุดไหนยังไงที่จะทำให้ท่านสามารถทำกำไรในทุกๆวันได้นะคะใครที่สนใจเรียนก็ทักได้ที่ ไอ ดี ไลน์ nasikan เก้าเก้าเก้า นะคะโอเคนะคะนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้ แล้วก็ในส่วนของภาคบ่ายสำหรับ วี ไอ พี ก็แพมก็จะมีการอัปเดตกราฟทองให้ตั้งแต่เช้ายันบ่ายแล้วก็เย็นก่อนเข้าตลาดอเมริกา เนื่องจาก pattern ของกราฟทองเทรนนั้นยังต้องบอกว่าเทรนขึ้นอยู่ แล้วฐานของ เอช หนึ่ง ยังไม่ได้ต่ำกว่าเดิม ดังนั้นกรณีจะ sell อย่าพึ่งนะคะ เพราะว่าถ้ากราฟยังลงไม่ได้กราฟจะสร้าง high สร้าง high ใหม่ก็คือต้องไปรอ sell ราคา สองพัน สองพันห้าร้อย ถึง สองพันสิบ กันเลยทีเดียว ถ้าสมมติว่าไม่ต่ำกว่านี้นะ กรณี sell ก็คือข้างบน โค้ชขาเราไม่ buy ขึ้นไปนะคะ เราต้องเลือกหน้าเทรดที่ชัดเจนค่ะ กรณี buy คนมารอ buy ที่แนวรับ ส่วนตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวกราฟสู้กันขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวก็กดราคาลงมาอยู่ดี ใจเย็นๆนะคะ วันนี้ตั้งถ้าจะเทรดหน้า sell ก็รอ sell ที่ฝั่งแนวต้านนะ ส่วนหน้า buy จะ buy ขึ้นไปไหมอ่ะตรงนี้โค้ชแพมจะยังเช้านี้จะยังไม่ทำอะไร รอให้กราฟชัดเจนก่อนนะ เทรดเมื่อไหร่ก็ได้ ขอให้ตรงระบบการเทรดและวิธีการเทรดนะคะโอเคค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปขอท่านปลอดฟ้าสดใสกำไรทั้งสัปดาห์กำไรตลอดไป ศึกษาความรู้ให้มากนะคะเทรดเดอร์ เป็นกำลังใจให้เทรดเดอร์ทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ สวัสดีค่ะ